เสนอผลงานของพรานนกภาพยนตร์ ขวางทางปืน หนังสร้างโดยเรืองศักดิ์กล่อมเกล็ด กำกับการแสดงโดยเปียกมีคุณสุดเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่โรงหนังเพชรเอ็มพายโรงหนังเจ้าพระยาเป็นเรื่องราวของคนสองตระกูลที่ไม่ถูกกันฝ่ายหนึ่งนำโดยคนนี้แหละครับคุณทัศน์เอกทัศน์ อีกฝ่ายหนึ่งจะนำโดยคุณสมบัติเมธานี เรื่องนี้คุณสมบัติเมธานีเล่นเป็นสองบุคลิกนะครับ ส่วนนางเอกก็จะเป็นคนนี้แหละครับ คุณอัมพาภูสิทธิ์ แล้วก็ยังมีคุณดวงใจหทัยการ และนี่ก็คือสมบัติเมธานีนะครับในบทที่เล่นเป็นตัวลูกนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นสมบัติเมธานีจะเล่นเป็นคนที่แสดงเป็นพ่อผมออกสีขาวๆนะครับนี่เปิดฉากคุณสมบัติเมธานีก็ถูกนักเลงรวนก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นรถสองแถวกลับไปที่ไร่พร้อมกับคุณอัมพาภูสิทธิ์นะครับ ก็ดวลกันสนั่นแล้วครับ สมบัติเมธานีเพิ่งกลับมานะครับไม่รู้ว่าพ่อของตัวเองนั้น ก่อศัตรูไว้กับ ไร่ที่อยู่ข้างเคียงนะครับก็เลยต้องรับผลลัพธ์นะครับที่คุณโดมสิงห์โมลีนะครับมาช่วยไว้ก่อนนะครับ นี่ครับจริงคนร้ายแล้วก็พาคุณอัมพาภูสิทธิ์ไปคุณอัมพาภูสิทธิ์ก็อยู่ในฐานะเป็นลูกศัตรูเหมือนกันนะครับเพราะว่า ทั้งสองไร่นี่ไม่ถูกกัน นี่ช่วยไปได้แล้วครับ คุณอัมพาภูสิทธิ์ครับกับคุณดามดัสกรคุณดามดัสกรนี้เล่นเป็นลูกน้องของคุณทัศน์เอกทัศน์นะครับซึ่งเป็นพ่อของคุณ อัมพาภูสิทธิ์ เดี๋ยวมาดูฉากเปิดตัวครั้งแรกของพระเอกสมบัติเมธานีสองคนนะครับคนหนึ่งเป็นลูกคนหนึ่งเป็นพ่อ เวลาถ่ายทำก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้เลยครับถ่ายผ่านไหลนะครับแล้วก็สลับตัวนะครับหาตัว stand-in ที่ ส่งข้างหลังคล้ายๆคุณสมบัตินะครับเอามานะครับไม่งั้นก็จะถ่ายทำไม่ได้คุณชาคริตพนิชกุลนะครับพระเอกใหม่ของเรื่องนี้แหละครับเล่นเป็นลูกของคุณ ทัศน์เอกทัศน์นะครับมาแล้วครับนี่นะครับคุณ ชาคริตนะครับ ก็ในเรื่องก็รักกับคุณดวงใจซึ่งเป็นลูกของคุณสมบัตินะครับสองตระกูลไม่ถูกกันทีนี้ก็ต้องเป็นเรื่องละครับ ฉากนี้คุณสมบัติมาตามคุณดวงใจกลับนะครับ ไม่ยอมกลับก็ตบตีเลยนะครับแล้วก็ สั่งลูกน้องนะครับให้ทำร้ายลูกของศัตรูนะครับก็คือคุณชาคริต พนิชกุลนะครับแต่ว่าคุณสมบัติเมธานีนั้นมาช่วยเอาไว้ทันนะครับ ทีนี้ก็เป็นฉากที่ เรียกว่า นำตัวมาส่งบ้านนะครับมาเหยียบถิ่นเสือนะครับ นี่ครับเจอคุณดามดัสกรนะครับ คุณทัศน์เอกทัศน์ เหมือนกับมาหยามนะครับ ก็เลยต้องดวลกัน แต่ว่า สู้ไม่ได้ครับ ต้องใช้วิธีรุมนะครับ นี่นะครับฉากคุณดามดัสกรกับคุณ สมบัติเมธานีนะครับ ก็ต้องรุมครับ ดูคุณทัดเอกทัศน์นะครับ บทอย่างนี้ถนัดนะครับ แล้วก็เป็นฉากท้ายๆเรื่องนะครับที่ต้องมาจับตัวเอา คุณชาคริตไปคุณดวงใจก็ไปบอกคุณสมบัติ นี่คุณวิทยาสุขดำรงนะครับอีกคนหนึ่งแล้วทีนี้ก็เป็นฉากสุดท้ายของเรื่องครับ นำตัวมาอีกฝั่งหนึ่งก็ยกขโยงกันตามมาครับ ทีนี้คุณดวงใจก็เข้ามานะครับรู้ว่าพ่อ จะทำร้ายอีกฝั่งหนึ่ง เป็นแผนการนะครับในเรื่องนี้ เข้ามานะครับ นี่คุณสมบัติเมธานีคนหนึ่งที่เป็นพ่อนะครับ เข้ามาคุณทัศน์เอกทัศน์จะยิงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คุณชาคริตพระเอกใหม่นะครับกับคุณดวงใจไทยการมองเห็นครับว่าพ่อจะยิง เอาตัวเข้าขวางครับ นี่ครับ ถูกยิงครับ พ่อนี่จะยิงคุณดวงใจนะครับซึ่งเป็นลูกของคุณ สมบัติเมธานีปรากฏว่ายิงถูกลูกตัวเองนะครับ นี่แหละครับเรื่องของความรักความแค้น ที่ผูกกันมาตั้งแต่ต้นต้นเรื่องนะครับ ฟิล์มภาพยนตร์ชุดนี้เราได้มาแม้ว่าจะ จบเรื่องแต่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเหลือแค่ ชั่วโมงเศษๆนะครับ วันนี้ตัดมาเป็นภาพตัวอย่างให้ดูนะครับเพราะว่า ต้องเรียกว่าเป็นหนังที่หาดูยากนะครับไม่ออกวิดีโอนะครับ ไม่มี วี ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี ลิขสิทธิ์นะครับคงมีแต่ฟิล์มชุดนี้ชุดเดียวนะครับที่พวกเรา ไปหามาได้นะครับตอนนี้เมื่อทุกอย่างมันตาลปัตรนะครับ ลูกตายอีกฝ่ายหนึ่งก็ตายความแค้นจึงเกิดขึ้นครับทีนี้ก็ ต่างคนต่างสั่งลูกน้องระดมยิงกันใส่ ยืนเป็นแถวเรียงหน้ากระดานให้ยิงเลยนะครับ ยิงกันนะครับ ฝั่งคุณทัศน์กับคุณสมบัติเมธานี เรียกว่าใครขวางก็เจอปืนนะครับ ก็ถึงตั้งชื่อเรื่องว่าขวางทางปืนครับ ดูครับ ออกมายิงกัน บางคนบอกว่า เหมือนกับ ไม่สมจริงนะครับไม่มีใครมามายืนยิงกันอย่างนี้ครับในชีวิตจริง อย่าไปคิดมากนะครับที่เป็นเรื่องหนังนะครับสมัยก่อนดูแบบนี้ดูสนุกนะครับดูกันเพลินๆนะครับ นี่ครับยิงคุณสมบัติกับคุณ อัมพาภูสิทธิ์นะครับทราบเรื่อง รีบมาห้ามนะครับแต่ว่าสายเกินไปเสียแล้วนะครับ ทั้งคู่นั้นเสียชีวิตนะครับคุณชาคริตกับคุณดวงใจ คุณสมบัติเมธานีก็ มาพูดโน้มน้าวใจนะครับกับคุณ อัมพาภูสิทธิ์เพื่อให้ทั้งคู่นั้นเลิกเป็นศัตรูกัน